สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็ เข้าประจำจุดเหมือนเดิมครับ อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าผู้ที่มาติดต่อเป็นประจำเช่นทุกๆวันนะครับ
ถ้าอาทิตย์นี้ได้ไปอีกก็พอดีเลย
ฮะ
ถ้าอาทิตย์นี้ได้ไปอีกก็โอเค
โอฮาร่า
อาทิตย์ก็เลย นะคะ
เงินเดือนเขาห้ามหยุดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะ
เก้าถึงสาม มีทำ ยังไงมันก็
หืม
คือคุณนำจากห้องมันจะถ่ายรูปเอียงหน้าเอียงหลังหันหน้าไปเป็นสื่อเนาะแล้วถ้าอะไรไม่เหมือนพูดยิ่งไม่ได้แล้วก็ถ่ายรูปยืนแบบไม่ตรงเฟรมอย่างนี้อะไรพอพอจะถ่ายเอาแล้วยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้อะไร
ใช่ มันเป็นวัฒนธรรมนะ ของคนไทยเราเป็น
ค่ะ
ของเขาได้รับการฝึกฝนมา เขาต้องยืนให้ตรงกล้อง คนไทยต้องหลบกล้อง สวัสดีครับ
ตอนนี้ค่ะฉันคือคนที่ค่ะ นะ อยู่ที่ช่างภาพเปล่าดูดี
อืม
ที่เอียงกล้องถ่ายรูปถ่าย
เขาอยากให้คุณเอียงกล้องตามเขาไง บริษัทอะไรนะครับ
นิวเอียงหาสุดชีวิตเลยเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
ไม่เจอหรอกนะห้ามใส่รองเท้าแตะห้ามใช้สำเนาต้องใช้บัตรประชาชนใบขับขี่เท่านั้นห้ามใส่รองเท้าแตะกางเกงห้ามขาด ไม่ต้องสุภาพต้องเจอแบบนี้ บางหน้าหลายก็ต้องเป็นว่าไม่ให้เข้านะไม่เปิดประตูให้เลยนะ
ไม่ให้เข้าเพราะไม่แต่งตัวไม่เรียบร้อย
ใช่ไม่สุภาพรองเท้า
นี่เป็นสำนักงานเป็นอะไร
ขอร้องไงก็ไม่ได้นะผมผมวิ่งมาไกลครับผมให้ผมเข้าไปได้ไหมมันเข้าไม่ได้
อืม
ขึ้นไปก็มีกล้องอยู่เพราะว่าเขาขึ้นไปขึ้นไปออฟฟิศข้างบนไปมาข้างบนใช่ไหมออฟฟิศเขาก็ไม่ให้เข้าแล้วใช่ป่ะ
อืม
ผ่านมาหาเราอย่างเงี้ยเข้ามาได้เพราะคุณขึ้นไปข้างบนไม่ได้เหมือนเดิม อะไรบัตรประชาชนก็ไม่พกอะไรก็ไม่เอามาแค่บัตรไอดีบัตร
ขอบคุณขอบคุณมากนะครับ และพบกันอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ